สวัสดีครับ ผมเซลแซมนะครับจากบริษัท RDD รถดีเด็ด รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งคันที่จะให้ลูกค้าลองชมนะครับ เป็นตัว Altis Altis อีกแล้วเหรอ ตัวนี้จะเป็น Altis หนึ่งจุดแปด V อ่ะตัวนี้นะครับในส่วนของออปชันมาให้ค่อนข้างครบ มาให้ค่อนข้างจบเลยทีเดียวนะครับ กล้องท้ายอ่าเดี๋ยวพาไปดูก่อน เขามีกล้องท้ายเดิมๆจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ หนึ่งจุดแปด V ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เป็นตัวออปชันแน่น ออปชันเต็มเลยทีเดียว ออปชันแน่น ออปชันเต็มเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูกระจังหน้าก่อน ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยนะครับ ดีไซน์ก็คือตัวนี้จะเป็น minor change ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยครับ เก่านี้เขาจะเป็นดีไซน์กระจังหน้าค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ถ้าเป็น minor change ตัวนี้แล้วครับ ก็คือจะเป็นดีไซน์ที่เขาจะปรับเล็กลงนะครับ มี daylight มี daytime ให้ด้วยนะครับ daylight ให้ด้วย มีในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ ดีไซน์ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลย สีบรอนซ์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน ออปชั่นครบๆ เป็นยังไงนะครับ ก็คือคันนี้ครับ ภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำ และก็พิเศษคู่หน้าเนี่ยเขาให้เป็นในส่วนของอืมเบาะไฟฟ้ามานะครับ คู่หน้า และก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลขไมล์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวพาไปดูสักครู่ครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็พิเศษตัวนี้เขามีหน้าจอเพิ่มเติมมาให้เราแล้วนะครับ เวลาเรากดถอยหลังเนี่ยเขาก็จะโชว์รูปด้านหลังให้เราเห็นอย่างนี้นะครับ ว่ากล้องถอยหลังนะครับ เพิ่มเติมเลย ในส่วนของพวงมาลัยครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เขาให้มาที่เป็น Paddle Shift ด้วยนะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้เลยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเป็นเกียร์ที่ใช้แบบ automatic อยู่แล้วใช่ไหม เราสามารถที่จะปรับในส่วนของ Paddle Shift อะครับ สามารถเล่นเกียร์ลดเกียร์ขยับเกียร์แซงประมาณนี้ได้นะครับ เบาะภายในตอนหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็ซีลเจ้าของอผู้ใช้งานคนเดิมยังไม่ได้แกะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูผู้โดยสารตอนท้าย รถคันนี้เพิ่มเติมพิเศษเลยด้านท้ายเนี่ยเขามีม่านให้เราด้วย จะพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ ผู้โดยสารตอนท้ายเบาะหนังเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาจะมีที่เท้าแขนมาให้เราด้วย นะครับ มีเท้าแขน แล้วก็เพิ่มเติมพอร์ต ยู เอส บี เพิ่มเติมอีกสองพอร์ตนะครับ ม่านท้ายนะครับ เป็นแบบ manual นะครับผม ออปชันค่อนข้างครบครับ คันนี้ detail รถ ให้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ลูกค้าสนใจทักทายเข้ามาติดต่อเบอร์เซลแซมได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือจะทักทายเข้ามาในส่วนของเจ้าหน้าที่แอดมินน้องๆก็ได้เป็นข้อความนะครับ เดี๋ยวน้องๆแอดมินให้ข้อมูลลูกค้านะครับ เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือรายละเอียดของตัวรถนะครับผม ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ จะทำเป็นแบบฟรีดาวน์หรือทำเป็นแบบจะใช้เงินดาวน์เพิ่มเติมเพื่อลดค่าจัดยอดจัดก็ได้นะครับ เพิ่มเติมสำหรับลูกค้า RDD รถดีเด็ดนะครับ ที่ซื้อกับเซลแซมวันนี้ก็ ประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลเมตร และก็บริการช่วยเหลือลูกค้าอีก หนึ่ง ปีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ผมสิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้า RDD เท่านั้นนะครับ รถเป็นสีบรอนซ์สวยเลย ใครหาอยู่ หนึ่งจุดแปด วี นะครับ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ พิกัดนะครับ อยู่ตรงแถวช่วงบางพีนะครับ เทพารักษ์ พาแผนดูรอบๆอีกทีหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี คันนี้ลูกค้าสนใจทักทายเข้ามาได้ วันนี้ต้องอาขออนุญาตขอตัวนะครับ สวัสดีครับ